พี่ยังไปไหนอะยังมายัง อ๋อ ให้ผมเหรอ
เอาไป
ขอบคุณมากครับพี่ พี่อ้วน
มาลงเซลฟี่นะ
อ๋อ เอ้ยขอบคุณมากพี่อ้วน เออ ไม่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 เห็นแค่ตัวตนก็พอแล้วครับผมนะ คิดเหมือนกันไง นี่ครับพี่อ้วนให้ผม อ๋อ ขอบคุณมากพี่อ้วน นี่ครับพี่อ้วน โอ้ ขอบคุณมากพี่อ้วน นี่ผมเจอแล้วไอดอลผม <laughs> ท้ายก่อนแบตเงินไอ้นี่หมดไงเน็ตผมหมด แต่ถ่ายวิดีโอไว้ได้ก่อน เฮ้ยไป ถ่ายวิดีโอก่อนก็ได้ครับผม นี่ครับผม วิถีชีวิตผมทำมาเออเรียบร้อยเลยเนี่ยผมฝาดตั้งใจฝาดนะ ตั้งใจทำได้ครับผม งานยากๆเนี่ยผมทำได้ นี่ครับผมท้ายดูก่อนว่าผมทำใช้เวลาหน่อย แต่เราตั้งใจครับผมนี่ นี่ครับผม ตั้งใจทำสิ่งที่เราตั้งใจนะ มันทำได้ครับ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยนี่1 นาที ขอบคุณครับ